สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เชียร์ ฑิฆัมพรขึ้นแท่นเป็นว่าที่สะใภ้ตระกูลเศรษฐี หวานหยดเลยทีเดียวสำหรับคู่เชียร์ ฑิฆัมพร ฤทธาอภินันท์กับหวานใจบิ๊กธนพลเบญจรงคกุลคบหาเกือบ2 ปีฝ่ายชายดูแลดีจนแฟนๆชักจะลืมลุคสาวห้าวไปเลยทีเดียวครับล่าสุดได้ฤกษ์ดีสาวเชียร์ก็ควงแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊กธนพลเบญจรงคกุลมาเปิดใจหมดเปลือกแบบลึกซึ้งครั้งแรกเราตั้งแต่เปิดใจคบกันจนถึงขั้นคิดถึงการวางแผนเรื่องแต่งงานในอนาคตกับมุมความรักและมุมหวานๆสุดโรแมนติกของทั้งคู่ก่อนหน้านี้สาวเชียร์เล่าถึงความรักว่าอยากให้เล่าถึงเส้นทางที่เดินทางมาในวันนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับความรักคือจริงๆทำไมเชียร์ถึงให้เวลาที่เราไม่ say yes กับใครง่ายๆสักทีเชียร์ก็มองตัวเองเหมือนกันว่าลึกๆกลัวกับความสัมพันธ์ที่จะไม่สมหวังเพราะว่าเราเป็นคนที่ถ้ารักใครมอบความสำคัญอะไรให้กับใครไปแล้วเรามอบให้เขาจริงๆเคยได้มีโอกาสเปิดใจกันไหมว่าในอนาคตข้างหน้าจะวางแผนไว้ว่าอย่างไรประมาณไหนเราก็มีคุยกันไว้แน่นอนว่าอายุประมาณนี้แล้วเราก็มีวางแผนการเดินหน้าต่อไปคือเชียร์พยายามที่จะฟังเขาว่าเขาวางแผนชีวิตยังไงอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เชียร์ plan ในใจว่าวางแผนไว้ประมาณไหนและวันนี้เราจะพามาเปิดบ้านของสาวเชียร์ ฑิฆัมพรสวยอลังการมากๆแถมหมู่บ้านนี้ยังมีสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและหนุ่มเต้ยพงศกรอยู่บ้านข้างๆอีกด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ